สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องนะครับ เอฟ ซี สุภูสุคนนะครับทั่วประเทศนะครับ อยู่กับช่องบ่าวตั้มนะครับ YouTube Channel นะครับมื้อนี้ก็ พาพี่น้องนะครับมาเยี่ยมชมนะครับ ตลาดเปิดใหม่นะครับ ตลาดงัวตลาดควายนะครับ อยู่บ้านศรีสุวรรณดงสัมพันธ์นะครับ อำเภอเพ็ญนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ มื้อนี้ก็มีนะครับควายอยู่หลายตัวอยู่นะครับ ผมมีงัวมีควายนะครับเดี๋ยวจะไปสอบถามนะครับว่า ราคามื้อนี้สิเป็นจังไดนะครับ ผมไปรับชมกันเลยครับพ่อสวัสดีครับผมนะครับ อันนี้เป็นแม่เดียวป่ะครับพ่อ
อ่าเป็นเป็นแม่เดียวครับแม่เดียวผมมีมีลูกในท้องครับ
แม่เดียว ท้องได้แล้วครับท้องที่ใดแล้วท้องที่ใดแล้ว
ฮะ ท้องในสี่เดือนนี่แหละครับนี่
ท้องสี่เดือน
ครับ
ท้องพ่อใดครับพ่อพ่อพันธุ์ใด
อันนี้คอพอบ้านบ้านพ่อคอก
พ่อบ้านนะครับเนาะเป็นพ่ออ๋อเป็นพ่อคุ้มฝูงนะพ่อเนาะ
ผสมโต ครับ
ว่าเป็นไรนะครับพ่อ ว่าราคาแม่นราคาไปเลย
ราคาบ่ครับ ราคาเจ็ดหมื่นครับ
เปิดไปเจ็ดหมื่นนะครับเนาะ
ครับ
นะครับพ่ออยู่มาจากมาจากไอ้บ้านใดครับ
มาจากอำเภอบันดุง
อำเภอดุงนะครับเนาะนะครับ
ครับ
ผม นะครับพี่น้องนะครับเปิดไปเจ็ดหมื่นนะครับสูงแล้วนะครับพ่อนี่ความสูงมัน
ลูกอะไรก่อน
ความสูงเนี่ย
บอกว่าความสูงร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบครับพี่น้องนะครับคุณพ่อเปิดไปเจ็ดหมื่นนะครับเปิดตัวแรกไว้ นะครับแข้งขาดีครับพี่น้องนะครับ
พิสูจน์ราคาพิสูจน์
แข้งขาดีนะครับเล็บแข้งเล็บขาดีนะครับ โคนหนอกโคนหางนะครับแข้งหลังสวยนะครับร้อยสามสิบนะครับ
ราคาเจ็ดหมื่น
ขอเปิดงามๆเลยนะครับ ผมนะครับพอเปิดไป
เขาคาราบาว
เจ็ดสิบ สองคาราบาวพอเนาะ
มา
อ่าเขางามๆนะครับ ผมเปิดไปเจ็ดสิบเบอร์โทรพอนะครับ ผมเบอร์โทรเบอร์ไหนเนาะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับผม
สองสามสอง
ครับผม
หกห้าเจ็ดสอง
หกห้าเจ็ดสองคุยอยู่บันดุงนะพี่น้องนะครับบันดุงอุดรนะครับ ผม นะครับเปิดไปเจ็ดสิบครับพี่น้องไปเบิ่งตัวต่อไปครับผมที่สองนะครับ ผมพี่น้องนะครับไอ้ซื้อยังครับผม
ซื้ออามครับผม
อ๋อพี่อามนะครับเนาะพี่อามมาทางไหนครับพี่บ้านไหนเนาะ
ครับ มาบ้านเท่านี่แหละครับบ้านใกล้นี่แหละ
บ้านเฮา อำเภอเพ็ญเนาะครับเนาะ
อำเภอเพ็ญเท่านี่แหละ
อันนี้เป็นโคมมาครับไอ้
ครับผมโคมแม่ลูกครับแม่ลูกตัวเมีย
แม่ลูกตัวเมียสูงไรมาได้ครับไอ้ตัวนี้
ร้อยสามสิบเจ็ดครับ
ร้อยสามสิบเจ็ด
ครับผม
ลูกนี่ลูกผู้ใดครับลูกเพื่อนนะ
ลูกนี่เป็นลูกเพชรอุบลครับ
เพชรอุบล
ครับ
ในท้องไหนครับไอ้
ในท้องกับผสมเพชรอุบลไว้ได้สี่สามเดือนแล้วครับ
อ๋อประกันทองนะเนาะ
ครับผม
ประกันทองนะครับ พี่น้องนะครับ เป็นโคมนะครับ แม่ลูกนะครับ ผม ร้อยสามสิบเจ็ดบวกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมโดยประมาณนะครับแต่ว่าลูกนี่สวยนะครับ แข้งขาดี
แม่นี่เป็นลูกสาวปานสุรินครับแม่นี่
อ๋อนะครับ เป็นสายป่านนะวะเนาะ
ครับผมสายปานสุริน
สายป่านสุรินทร์นะครับ สูงร้อยสามสิบเจ็ดนะครับหูหักป้อนล่ำพี่น้อง นะครับคอเปิดดีนะครับ ผมตาแต้มแก้มจ้ำนะครับคอออกมีนะครับแข้งขาดี เล็บสวยนะครับ คมมีไอ้ว่าไปแล้วนะครับเปิดไปแล้วไปเลย
เปิดไว้สองแสนห้าครับผม
เปิดไปสองแสนหานะครับเนาะ
ครับผม
มีคมเดียวครับวันนี้พี่
เมื่อนี้ว่าคมเดียวครับ
เอามาคมเดียวเนาะนะครับ
ครับ
ผมอ่ะไอ้ผมขอเบอร์โทรนะครับ ผม
เอ่อศูนย์หกสาม
ครับผม
แปดศูนย์แปด
ครับผม
สามห้าแปดสี่ครับ
สามห้าแปดสี่นะครับ ผมพี่น้องนะครับ
ครับผม
ไปเบอร์คลิปอยู่
ต่อรองได้ครับขันมักกับต่อรองกันได้
ต่อรองได้นะครับ อยู่อำเภอเพ็ญนะครับ พี่น้องนะครับ งามนะครับหนังหนานะครับเรือบักพร้าวเนี่ยร่างเพิงสวยนะครับนี่นะครับ ใจลูกก็สวยนะครับผมสายป่านสุรินทร์นะครับ ลองมึงนะครับคลิปเบอร์คลิปบอตามอยู่นะครับตัวหายใส่ได้เลยนะครับผม ตัวต่อไปกันเลยครับขอบคุณครับไปครับผม
ครับผม ครับผมครับ
ครับ ครับพ่อสวัสดีครับผม
ครับผม
พ่อซื้ออย่างน้อยครับผม
ซื้อพอสุนทร
พ่อสุนทรนะครับผมพ่อสุนทรมาตะวันใดครับ
ครับ มาตั้งแต่บ้านสังท่าตำบลบรรทัดครับ
อ๋อสังสามันทานเนาะพ่อเนาะครับผม
ครับผม
ตอนหนาผมแม่ซื้อยังครับพ่อแม่แม่พันซื้อ
แม่ชื่อแม่ขวนครับ
แม่ขวัญแม่ขวัญสูงไรมันไดครับพ่อความสูง
ครับ สูงร้อยสี่สิบสองครับ
ร้อยสี่สิบสองประกันบ่ร้อยสี่สิบสองนี่
ประกันครับร้อยสี่สิบสองเซน
สี่สิบสองอืมนะครับ
ครับ
ท้องมาครับพ่อตอนนี้
ท้องครับ ทับตั้งแต่วันที่สามธันวาทับืบิ๊กเบิร์ดครับอยู่ในท้อง
อ ม อืมบิ๊กเบิร์ดในท้องจะเดือนแล้วครับพ่อ
ครับ ได้สี่เดือนกว่าแล้วครับ
ได้สี่เดือนกว่านะครับสูงร้อยสี่สิบสองนะครับผม
ครับ
เสื้อไซส์เราก่อไปเป็นไงพ่อ
ครับเสื้อสายของอ่า อันบิ๊กอุทัยครับ
แม่เพื่อนนี่
แต่ว่าแต่จี้ซื้อน้ำพลบ่มีใบมีหลอด
อ๋อ อืม
ครับ
นะครับ เปิดแม่ขวัญไปครับพี่น้องนะครับ
ครับ ท้องสองครับ
อืมทองสองนะครับ
ครับ
เตียบมีนะครับครับเรื่องของข้าวนะครับครับ แข้งขาเรียบยังไงเลยเนาะ
ครับผม
นะครับผม อ่างๆเลยนะครับเบื้องแข้งเบื้องขานมซีเต่านะครับสวยๆเลยพี่น้อง
ครับนุ่มสีเต้าครับ
ครับผมแข้งขาดีนะครับ ขนเขียวมาสวยๆเลยนะครับผม เลยสี่สิบสองทองบิ๊กเบิร์ดจักเดือนครับพ่อ
ท้องบิ๊กเบิร์ดมันวันที่สามกันยาครับ
อืม
มันก็สี่เดือนกว่าแล้วครับ
สี่เดือนกว่าเนาะประกันท้อง
ครับ ครับประกันท้องครับ
นะครับผม แม่ขวัญนะครับ
เย็นลูกเย็นเย็น
อันแม่ขวัญนี่ร้อยสี่สิบสองนะครับทองบิ๊กเบิร์ดสี่เดือนนี่อีพอสิเปิดไปไรมันได้ครับ
เปิดไว้สองแสนหาครับ
เปิดไปสองแสนห้า
ครับ
ต่อรองได้บ่ครับ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้นะครับเนาะ
มาคุยกันครับ
ขอเบอร์พ่อนะครับผม
ครับศูนย์แปดเก้า
ครับผม
เก้าสามเจ็ด
ครับผม
สี่หกสองสี่ครับ
สี่หกสองสี่นะครับพี่น้องนะครับร้อยสี่สิบสองบวกนะครับ
ครับ ครับ
โอ้นะครับสวยๆเลยนะครับผมขอบคุณครับพ่อครับฝากไว้น้ำนะครับเด้อนะครับผมตลาดงวดตลาดควายเปิดใหม่นะครับผมบ้านดงสัมพันธ์ศรีสวัสดิ์นะครับอำเภอเพ็ญ นะครับออกจากอำเภอเพ็ญกับประมาณอยู่แปดเก้าโลนะครับพี่น้องนะผู้ใดมีงัวมีควายครับอยู่ใกล้ๆกัน นะครับลองเอามานะครับผมพบปะสังสรรค์ครับนะครับพูดคุย นะครับ ชาวเกษตรกรนะครับอยู่ใกล้เรื่องเคียงกันนะครับเป็นเรื่องแวะมาครับผมทุกวันอังคารนะครับผม ก็ฝากตลาดนัดเพื่อนไปน้ำแน่นะครับตลาดนัดเปิดใหม่นะครับผมก็ งัวกับไลอยู่ครับผมแต่ว่าควายก็ยังบ่ไลปานใดนะครับพี่น้องเด้อนะครับผมก็อย่าลืมครับพี่น้องนะครับเบิ่งคลิปบ่าวตั้มแล้วก็ กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจนะครับเด้อนะครับผมให้ช่องบ่าวตั้มนะครับหาควายงามราคาดี มาฝากพี่ฝากน้องนะครับผมวันนี้บ่าวตั้มนะครับผมก็ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ